Hello everyone, how are you today? We will learn about participle. Do you know participle? Okay, let's learn participle. สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีไหมเอ่ยน่าจะสบายดีกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่อง participle participle ไม่รู้พวกเราจะชอบเรื่องนี้กันหรือเปล่านะคะ ไม่ชอบเรื่องที่เรียนอย่างน้อยชอบครูผู้สอนเรื่องนี้เนาะ ทีนี้มาดูกัน เรื่องนี้นะคะ ไม่ยากเลย มันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่เราก็รู้อยู่แล้ว จาก present tense present continuous หรือว่าต่างๆที่เราเนี่ยรู้อยู่แล้ว แต่ว่ามันขยายมาอีกทีนึง participle what is participle? What is participle? Participle คืออะไร ก็คือคำกริยาที่ใช้เป็นคำคุณศัพท์ gerund หรือใช้ใน continuous tense และ perfect tense มีสองรูปคือรูปที่เติม ing เรียก present participle และเติม ed เรียกว่า past participle ก็คือ verb ช่อง 3 นั่นแหละค่ะทีนี้เรามาดูกัน participle เนี่ยก็คือมี 2 แบบก็คือเป็น present participle คือ verb ที่เติม ing และ past participle ก็คือ verb ช่องที่ 3 อันนี้น่าจะเป็นเติม ed หรือไม่ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นverb ช่องที่ 3 อย่างเช่นอะไรอะ sing sang sung do did done อย่างนี้นะคะ go went gone เป็นต้น ทีนี้ present participle คือคำกริยา i เติม ing ที่มีความหมายว่ากริยานั้นเนี่ยดำเนินอยู่โดยคำว่า present participle เนี่ยไม่ได้หมายถึง present time แต่เป็นเพียงแค่ชื่อเรียกเท่านั้นนะคะ ทีนี้ก็ดูกันหลักการใช้นะคะ <coughs> หลักการใช้ present participle นะคะ ข้อหนึ่งก็คือใช้ present participle เนี่ยประกอบประโยค continuous tense ทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยจะอยู่ตามหลัง verb to be จะไม่ขึ้นใจจะอยู่ตามหลัง verb to be นะคะ Example: She is reading a book. She is reading a book. เขาทำไมคะ ผู้หญิงคนนี้เขากำลังอ่านหนังสืออยู่ เห็นไหมคะว่า reading เนี่ยก็แปลว่ากำลังทำอยู่ มันก็คือ present continuous tense ที่เราเนี่ยเรียนกันแล้วนั่นแหละ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อไป He was dancing. He was dancing. เขานะคะกำลังเต้น แต่ว่ามันเป็นประโยคอดีตหรือปัจจุบัน was นะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 เพราะฉะนั้นเป็นอดีตค่ะ เขากำลังเต้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อข้อ 2 นะคะ การใช้ข้อ 2 present participle เนี่ยทำหน้าที่เหมือนคำคุณศัพท์ adjective คำคุณศัพท์เนี่ยก็คือ adjective ในภาษาอังกฤษนะ แบ่งเป็น 2 แบบคือ 1 ใช้ขยายคำนามโดยจะวางไว้หน้าคำนามเช่น That is an exciting movie. That is an exciting movie. นั่นนะคะเป็นภาพยนตร์ที่น่าตื่นเต้น exciting นะคะ มีความหมายว่าน่าตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราสังเกตอะไรได้ ต่อไปนะคะ ใช้เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา เช่น This book was very boring. This book was very boring ก็คือแบบหนังสือเล่มนี้น่าเบื่อมากเลย เห็นไหมคะว่าสองข้อเนี้ยเหมือนกันยังไง เหมือนกันตรงที่ verb ที่เติม ing เนี่ยจะมีความหมายว่าน่าเบื่อ น่าตื่นเต้น อ่ะทีนี้มาดูกันต่อไปข้อ 3 ใช้ present participle ตามหลังคำกริยา แสดงการรับรู้ แสดงการรับรู้เราจะทำยังไงถึงเราจะรับรู้ได้บ้าง ก็อย่างเช่น ความรู้สึกนะคะ การได้ยิน การมองเห็น การได้กลิ่น แล้วก็การดู การมองความต้องการ สิ่งที่เราจะทำ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราคอยสังเกต เป็นต้นนะคะ ก็คือสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ได้อะค่ะ ในโครงสร้าง present verb เนี่ย เราจะบวกกับ object บวก participle มีความหมายว่ากริยาหรือการกระทำนั้นเนี่ยกำลังดำเนินอยู่ เช่น I saw the child standing in the middle of the road. I saw child standing. I saw เห็นไหมคะว่า saw เนี่ยคืออะไร saw เนี่ยก็คือการมองเห็นนั่นเอง see แต่เป็น verb ช่องที่สองของ see. I saw the child standing in the middle of the road ก็คือเขาฉันเนี่ยเห็นใครกำลังอยู่ the child ก็คือเห็นเด็กเนี่ยกำลังนอนนอนที่ไหนนะคะ ไม่ใช่นะ standing ก็คือยืน เขาเนี่ยเห็นเด็กเนี่ยกำลังยืนอยู่กลางถนนเลย the middle of the road กำลังยืนอยู่กลางถนนเลยนะคะ ก็คืออันตรายอยู่นะเสียงรถชน I heard my sister singing in the bathroom. I heard my sister singing in the bathroom. เขาเนี่ยได้ยินเสียงน้องสาวของเขาเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ singing ร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงอยู่ที่ไหน ร้องเพลงอยู่ bathroom ในห้องน้ำก็คือ I ฉันเนี่ยได้ยิน ได้ยินเนี่ยก็คือแสดงการรับรู้ว่าเนี่ยหูเนี่ยได้ยินอ่ะทีนี้มาดูกันต่อไปข้อ 4 ทำหน้าที่คล้าย adverb clause. Adverb clause ก็คือประโยคย่อยที่ทำหน้าที่เหมือน adverb คือขยายกริยา ซึ่งจะช่วยรวมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน เช่น He heard the door open wide. He was watching TV. He heard the door open wide. He was watching TV ก็คือมันมีสองประโยคอยู่ด้วยกันนะคะ ในขณะนั้นเนี่ยเขารู้สองสิ่งก็คือหนึ่งเขาเนี่ยกำลัง watch TV อยู่ แต่เขาเนี่ยก็ได้ยินคนเปิดประตู ก็คือ he heard the door open ขณะที่เขากำลังดูทีวีอยู่เนี่ย เขาได้ยินเสียงประตูเปิด เห็นไหมคะว่ามีสองประโยคที่รวมเข้าด้วยกันโดยใช้คำว่า while ที่แปลว่าขณะ นี้มาดูต่อไปนะคะ past participle คือกริยาช่องที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นรูปเติม ed หรือเปลี่ยนรูปก็ตาม โดยใช้ใน perfect tense ทั้งหมดและ passive voice นะคะ รวมถึงยังทำหน้าที่เหมือนเป็น adjective ได้ด้วยอ่ะนี้เรามาดูกันหลักการใช้ของมันนะคะ หลักการใช้ของเขานะคะก็คือ past participle นะคะ verb ช่องที่ 3 ของเราเนี่ย 1. ใช้ใน perfect tense โดยวางไว้หลังกริยาช่วย have has He hasn't finished his homework yet. Yet เนี่ยแปลว่าอะไรเอ่ย ตามหามานะ ก็คือ present perfect tense เขาถามว่าเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยยังทำการบ้านไม่เสร็จเลย He hasn't finished his homework yet. เนี่ยตอนเนี้ยเขายังทำการบ้านไม่เสร็จเลยอ่ะทีนี้มาดูกันต่อไป When they arrived, I had already started cooking. When they arrived, I had already started cooking. ก็คือเมื่อพวกเขามาถึงเนี่ย when they arrived เมื่อพวกเขามาถึง I had already started cooking เมื่อพวกเขามาถึงฉันก็จะเริ่มทำอาหารพอดี Already เนี่ยแปลว่าเริ่มทำนะคะ แปลว่าทำมันก็คือจะอยู่ต่อจาก had นี่แหละอ่ะทีนี้มาดูกันต่อไป แต่อันเนี้ยเป็น past perfect นะเห็นสังเกตได้ก็คือ อันแรกเนี่ยมันเป็น has แต่ว่าประโยคที่สองเนี่ยมันเป็น had มันเป็น d โอเค ทีนี้มาดูต่อไป หลักการใช้ข้อ2นะคะ ใช้สร้างประโยค passive voice passive voice เนี่ยเราน่าจะเรียนกันมาแล้วเนาะ ประโยค passive voice นะคะ โดยวางไว้หลัง verb to be เพื่อแสดงว่าประธานเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำ Example: The letter was given to me by her. The letter was given to me by her. เขาทำไมเอ่ย จดหมายเนี่ยถูกให้แก่ฉันโดยเธอ The letter was given to me. จดหมายเนี่ยถูกให้ฉันโดยใครล่ะ โดยเธอ by her ก็คือเธอให้จดหมายแก่ฉันนั่นแหละ แต่ว่าด้วยเป็นประโยค passive voice นะคะ ผู้ถูกกระทำผู้ได้รับเนี่ยก็คือจะต้องอยู่ข้างหลัง เออไม่ใช่ ผู้ได้กระทำเนี่ยจะต้องอยู่ข้างหลัง อ่ะทีนี้มาดู Those cookies will be eaten by the birds. Those cookies will be eaten by the birds. อะไรถูกกินโดยนกเอ่ย คุกกี้นะคะ คุกกี้เหล่านั้นเนี่ยถูกกินโดยนก นกเนี่ยเขากินคุกกี้เหล่านั้นนั่นแหละ แต่ว่ารูปแบบของประโยคนะคะทำให้เป็น passive voice อันนี้มาดูต่อไปข้อ 3 ทำหน้าที่เป็น adjective โดยวางไว้หน้าคำนาม adjective ขยายอะไร วางไว้หน้าคำนามทีนี้มาดู The broken window was repaired. The broken window was repaired ก็คือหน้าต่างที่พังเนี่ยถูกนำไว้ที่เดิม The broken window เนี่ยก็คือหน้าต่างที่พัง was repaired ก็คือเอามาวางไว้ที่เดิม เอามาอยู่ที่เดิมนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ next The tired student fell asleep while writing in his journal. Journal คืออะไรคะ ก็คือการเขียนบทความนั่นเอง นักเรียนที่เหนื่อยล้าเนี่ยเขาพลอยหลับไปในขณะที่เขาเนี่ยกำลังเขียนบทความของเขาอยู่นะคะ The tired student fell asleep นักเรียนที่เหนื่อยล้านะคะเขาพลอยหลับไป While ขณะไหนคะ ขณะที่ writing in his journal เห็นไหมคะว่ามันเอาประโยคสองประโยคเนี่ยมารวมกัน โดยที่ถ้าเขียนแยกเนี่ยก็คือ The tired student fell asleep นี่คือหนึ่งประโยค ถ้าอีกหนึ่งประโยคก็คือ The tired student writing in his journal มันมีสองประโยคนะคะทีนี้มาดูกันต่อไปครูว่าน่าจะหมดแล้วนะหมดแล้วทุกคน อันนี้นะคะก็คือเรียนครั้งแรกครูจะขยายความโดยกว้างไปก่อน แต่เดี๋ยวครูจะเจาะลึกลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำโอเคไหมสำหรับวันนี้นะคะ say goodbye to you โอเค bye bye see you again. I miss you everyone. Goodbye. ว้าว หาเมาส์ไม่เจอแล้วนะคะ สงสัยจะไม่ได้ไป